ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องนี้ก็เรื่องใหญ่เช่นเดียวกันนะครับวันนี้จะมีศิษย์เก่าอาจารย์นักศึกษาของเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเขาไปที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
SCB ปะ
SCB นะครับไปร้องเรียนเพราะว่ารู้สึกว่า SCB เนี่ยจะไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการให้ตรวจสอบเอกสารคดียักยอกทรัพย์ของสถาบันแต่ประการใดนะครับไปติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมครับกับคุณชัชยาธานิสารครับรายงานเข้ามาทางโทรศัพท์นะครับอยู่ที่ SCB แล้วครับคุณชัชยาครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณสุประโชคคุณพกามาศคะ
ครับ
ในวันนี้นะคะที่ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่ค่ะได้มีกลุ่มของนิสิตนักศึกษาอาจารย์นะคะจากสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะได้เดินทางมายื่นหนังสือนะคะพร้อมทั้งเรียกร้องให้ทางธนาคารเนี่ยได้ออกมาแสดงถึงจุดยืนนะคะในคดีการทุจริตเงิน 1,600 ล้านบาทค่ะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะทางธนาคารนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในธนาคารหลักที่มีการพัวพันเกี่ยวกับคดีดังกล่าวมากที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งการด้านของโอนเงินนะคะเจ้าของตัวบัญชีของผู้กระทำผิดค่ะแต่ที่ผ่านมาธนาคารไทยพาณิชย์นะคะก็ไม่มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวค่ะจึงเรียกร้องให้ทางธนาคารนะคะมีการส่งตัวแทนในการออกมาแสดงจุดยืนเพื่อความชัดเจนนั่นเองค่ะซึ่งหลังจากที่มีการรับการยื่นหนังสือไปแล้วแล้วก็มีการประชุมกันนะคะทางธนาคารก็มีการส่งตัวแทนออกมาก็คือนายพงศิษฐ์ชัยฉัตรพรสุขค่ะท่านเป็นผู้ช่วยผู้จัดการอาวุโสนะคะด้านของการบริหารป้องกันอาชญากรรมทางด้านของการเงินและความปลอดภัยค่ะโดยได้มีการออกมาชี้แจงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางธนาคารไทยพาณิชย์เองเนี่ยอยู่เคียงข้างความถูกต้องค่ะแล้วก็จะปล่อยให้เรื่องตรงนี้นะคะเป็นเรื่องทางกฎหมายค่ะโดยต่อจากนี้นะคะจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของด้านของเอกสารหรือว่าทางด้านของกฎหมายนั่นเองค่ะ
ข้อเรียกร้องต่างๆเห็นมีออกมาเป็นข้อๆเลยมีอะไรบ้างอะคะ
ในเรื่องของข้อเรียกร้องตรงนี้นะคะข้อที่1เนี่ยท่านบอกเหมือนประมาณว่าถ้าเกิดว่าต่อจากนี้เนี่ยไม่ว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าทางหน่วยงานไหนนะคะจะออกมาขอเกี่ยวกับการเดินบัญชีหรือว่าบัญชีต่างๆของผู้ที่มีการกระทำผิดหรือว่าพัวพันเนี่ยจะให้ค่ะก็คือจะเป็นการช่วยเหลือในทุกทางก็ส่วนที่2นะคะทางด้านของไทยพาณิชย์เนี่ยจะมีการแจ้งไปในธนาคารอื่นๆนะคะที่มีส่วนเกี่ยวกับการพัวพันตรงนี้เพื่อที่จะมีการหารือกันต่อจากนี้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทางไทยพาณิชย์บอกไหมครับว่าทำไมก่อนหน้านี้ไม่ได้ให้ข้อมูลอย่างตรงไปตรงมาครับ
ทางด้านของไทยพาณิชย์บอกว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้นะคะได้มีการเข้าให้ปากคำหรือว่ามีการให้เอกสารหรือว่าให้คำชี้แจงเนี่ยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไปบ้างแล้วนะคะ
ครับ
แต่เพียงว่าไม่ได้ออกมาให้ข่าวกับสื่อเพราะว่ากลัวจะมีผลทางด้านของคดีค่ะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เองไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าเองเข้าใจหรือยังคะ
ทางด้านของศิษย์เก่าหรือว่าทางอาจารย์ของมหาลัยนี้นะคะก็ได้มีความเข้าใจค่ะแล้วก็บอกนะคะว่าการเดินทางมาไทยพาณิชย์ในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการ ทำให้เสียชื่อเสียงค่ะแค่จริงๆแล้วเนี่ยทางด้านของไทยพาณิชย์กับมหาลัยนี้นะคะเป็นมหาลัยที่เป็นส่วนของเครือข่ายที่โคกันอยู่ค่ะทีนี้เนี่ยเลยต้องการทำให้ทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ซึ่งเป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดนะคะออกมาชี้แจงก่อนเป็นอันดับแรกแค่นั้นเองค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทุกฝ่ายเป็นยังไงคะทางคณาจารย์เองก็เดินทางกลับแล้วหรือยังคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ทางด้านของสถาบันเองก็ได้เดินทางกลับแล้วนะคะแล้วก็พูดทิ้งท้ายด้วยค่ะว่าขอขอบคุณทางด้านของไทยพาณิชย์ที่ให้การต้อนรับ ดีด้วยค่ะในวันนี้
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณชัชยาคะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ไปยื่นกันตั้งแต่ช่วงประมาณสัก 9:30 10 โมงที่ผ่านมา
แล้วก็ไปกันเยอะเลยทำเอาตกอกตกใจเหมือนกันนะฮะ
ขนกันไปเลยนะคะ
ครับ
สำหรับความคืบหน้าในคดีนี้ค่ะวันนี้เจ้าหน้าที่กองปราบนะคะก็มีการคุมตัวมารดาของคุณกิติศักดิ์มัทุจัดหัวหน้าขบวนการยักยอกเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังด้วยหลังจากพบว่าทำหน้าที่ฟอกเงินค่ะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามก็ขออำนาจศาลจังหวัดมีนบุรีฝากขังผลัดแรกนางระดมมัทุจัดอายุ 54 ปีมารดาของนายกิติศักดิ์มัทุจัดผู้ต้องหารายสำคัญในคดียักยอกเงินของสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเป็นจำนวนเงินกว่า 1,600 ล้านบาทสืบเนื่องจากเมื่อวานนี้นะคะนางระดมมัทุจัดเนี่ยพร้อมด้วยนางสาวจุธารัตน์ปัดภัยมารดาและก็น้องสาวของนายกิติศักดิ์ได้เดินทางเข้าพบกับพนักงานสอบสวนกองปราบปรามตามหมายเรียกแต่ทางพนักงานสอบสวนมีการตรวจสอบหลักฐานต่างๆแล้วก็พบเส้นทางการเงินของนางระดมว่ามีส่วนในการยักย้ายถ่ายเทเงินให้กับนายกิติศักดิ์เนี่ยหลายครั้งก็เลยมีการแจ้งข้อหานางระดมในความผิดร่วมกันสนับสนุนให้เจ้าหน้าที่ของรัฐในการกระทำความผิดร่วมกันลักทรัพย์และร่วมกันฟอกเงินพร้อมกับมีการควบคุมตัวและออกหมายจับนางระดมเมื่อช่วงกลางดึกของคืนที่ผ่านมาเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนยังพบมีการโอนเงินจากบัญชีของสถาบันดังกล่าวมาเข้าบัญชีของนางระดมอีกจำนวน 6,200,000 บาท แล้วก็ยังพบว่ามีการโอนเงินอีกหลายครั้งจากนายกิตติศักดิ์มาให้กับนางระดมนำไปฟอกเงินด้วยการซื้อที่ดินและก็ผ่องถ่ายซื้อทรัพย์สินมูลค่าไม่ต่ำกว่า100 ล้านบาทเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปี 2554 จนถึงปี 2555 ที่ผ่านมาค่ะ
ครับคุณแม่ต้องเข้าไปอยู่ในคุกแล้วนะฮะ
แต่ว่าลูกนี่ยังหาตัวไม่เจอ
นะครับ
ค่ะ